Baby น้องหมี5นาง ลูกใครกันเนี่ย น่ารักจังเลย ใส่ชุดหมีหมดเลยค่ะ มาดูใกล้ๆกันนะคะ นี่เลย เริ่มจากคนแรกเลยค่ะ น้องซูซู ซูซูกิลูกสาวแม่หนิงเอง ใส่ชุดหมีมา น่ารักจัง นี่ ซูซูคิด 23 นิ้วนะคะ และก็ฮักเร่2คน มีแม่แล้วนะคะ แล้วก็คนนี้ค่ะ คนกลาง ยังไม่มีแม่นะ มกราปี 2021 หาแม่อยู่ เอ็นดูจัง นี่ น่ารักเนาะ สองคนนี้เขาเป็นแฝดกันนะคะ ขนาด 23 นิ้ว แต่ว่าแขนขาเขาจะเล็กกว่าซูซูนะ ดูสิ ใส่หมวกหมีน่ารักจัง คนนี้ก็มีแม่แล้วค่ะ Maggie น่ารักมากเลย เป็นแฝดกันกับซูซูนะคะ นี่ คนสุดท้าย ซูซูเหมือนกันค่ะ หาแม่จ๋า เอ็นดู แม่หนิงเปลี่ยนชุดเป็นชุดหมีของ H&M นะคะ ที่จะให้กับแม่แม่ ห่อน้องไปแบบนี้น่ารักมากเลยค่ะ นี่ เอ็นดูมากเลย เมืองไทยหนาวมาก มกราหนาวแล้ว นี่ไง ก็เลยใส่ชุดหมีกันทั้งหมดเลย ชุดหมีอันนี้มันสามารถเอามือออกมาได้นะคะ เราแค่พลิกตรงนี้ออกมาแล้วก็มือน้องก็จะออกมาแบบนี้ จ๊ะอี นี่ เท้าเช่นกันค่ะ ออกมาได้ค่ะ จ๊ะอี แบบนี้ อึ๊บ นี่ จะมีมือกับเท้าออกมาได้แบบนี้ ชุดน่ารักค่ะ วันนี้ชอบห่อมือไว้ มันน่ารักดี หนาวมาก ห่อเท้าไว้ หนาวมาก เอ็นดู ห้านาง น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ ไปดูรูปนิ่งหนูได้นะ แม่หนิงลงไว้ น่ารักดี จับถ่ายแบบนี้เป็นเซตกัน น่ารักมากมาย นี่ ดูหน้าใกล้ๆกัน ซูซู Maggie ฮักเร สองคน ซูซู เอ็นดู น่ารักจัง นี่ บ๊ายบายนะคะ ไปดูรูปนิ่งหนูได้เลย